บอกไปว่า อ๋อ นี่เป็นแม่ค้าออนไลน์ค่ะ นู่นนั่นนี่ก็ว่าไปนะคะ บอกเขา แล้วเขาก็จะ อ๋อ แม่ค้าออนไลน์ แล้วให้เขาพิจารณาเองว่าเขาจะ unfriend เรา หรือว่าเขาจะรับ add เรา หรือว่าเขาจะไม่รับนะคะ อันนั้นเป็น เป็นดุลยพินิจของเขา เป็น เป็นความต้องการของเขา เราไม่สามารถเป็นสิทธิส่วนบุคคล เขาจะ สมมติเราไปขอเขาเป็นเพื่อนแล้วเขาแบบไม่ยืนยัน ไม่ ไม่ ไม่รับเราเป็นเพื่อนเนี่ย คุณก็ไม่ต้องไปโกรธเขานะ มันเป็นเรื่องปกติ บางคนเขาก็จะเอาเฉพาะกลุ่ม เฉพาะเพื่อนเขาเท่านั้นนะคะ เพื่อนเขาเท่านั้น ไม่ มันไม่ได้มีอะไรลึกลับหรอก บางคนเขาแบบ เขาอาจจะกลัวคนนอกนะคะ ที่แบบไปเอาข้อมูลเขาไปทำในเรื่องที่แบบเสียหาย หรืออาจจะกลัวพวกมิจฉาชีพมาแอดอะไรอย่างนี้ก็ได้นะ เพราะฉะนั้นอย่าเพิ่งไป ตอนแรกโค้ชก็งงเหมือนกันว่าเออเขาเอ้ยเขาแอดไม่ได้อะไรอย่างเงี้ย บางที บางทีขอเพิ่มไปเป็นเยอะนะ นะ เป็นสิบสิบยี่สิบอะ ยี่สิบสามสิบอะต่อวันนะ แต่เขารับแอดมาได้ไม่ถึง ไม่ถึงสิบคนอะไรเงี้ยนะเมื่อก่อน เพราะว่าเราต้องทำค้าขายในออนไลน์ เพราะฉะนั้นมันก็เป็นเรื่องปกตินะคะ สี่สิบบวกข้อสุดท้ายก็คือ คุณจะรำคาญคนรอบข้างมากขึ้น ทำไมถึงบอกว่าคุณจะรำคาญคนรอบข้างมากขึ้น เพราะว่าคุณเริ่มแก่แล้ว <laughs> นะ จะบอกให้ แล้วทุกวันนี้เดี๋ยวโค้ชก็เจออยู่ เดี๋ยว เดี๋ยวจะเล่าให้ฟัง คือบางทีอย่าง อย่างโค้ชจะเป็นคนขี้หงุดหงิดเสียงนะคะ เสียงโค้ชก็จะไม่ชิน เมื่อก่อนทำงานอยู่ อ่า เป็นศูนย์บริการรถยนต์นะคะ เอกชนที่หนึ่งละกันนะคะ บอกงี้ เป็นแบบ service นะคะ service เป็นรถนะคะ เป็นรถสาย สายยุโรปนะ อืม ก็จะมี เราก็จะอยู่กับ เราก็จะอยู่กับเสียงนะคะ เสียงดัง จนบางครั้งเนี่ยเราติดมา ติดมาด้วยกัน แล้วก็พูดเสียงดัง เพราะว่าเวลา เวลาพูดคุยในที่ทำงาน เราจะต้องใช้เสียงเราให้ดังกว่าเสียงที่ เสียงรถเสียงอะไรเนี่ย เพราะมันจะ ไม่งั้นเดี๋ยวช่างหรืออะไรเขาจะไม่ได้ยินใช่ไหม อืม เพราะฉะนั้นก็เลยติดมา แล้วเราก็เลยกลายเป็นคนที่พูดเสียงดังเลย เราลืมไปว่าแบบ เอ้ย ตอนนี้มัน ที่เนี่ยคือเสียงเขาปกติแล้ว เดซิเบลปกติ แต่ว่าเราอะ เราพูดออกไปเนี่ย เราไม่รู้ว่าเราดังแค่ไหนนะคะ อืม นะ อันนี้ยกตัวอย่างเฉยๆนะ ข้อสุดท้ายเนี่ย คุณก็จะรำคาญคนรอบข้างมากขึ้น หมายถึงว่าอาจจะเป็นคนที่ขี้หงุดหงิดมากขึ้น เพราะว่าฮอร์โมนในร่างกายของคุณเนี่ย สี่สิบ อัพ มันจะเปลี่ยนแปลงไปนะคะ โดยเฉพาะผู้หญิงเนี่ยจะเห็นได้ชัดกว่าผู้ชายนะคะ ผู้หญิงก็จะมีอารมณ์แบบว่า เออ เลือดลมแบบ <laughs> ตีกันนัวเนียเลยอะไรประมาณนี้ อืม เพราะฉะนั้นคุณก็จะมีอะไรนิดๆหน่อยๆ คนรอบข้างมาพูดอะไรนิดๆหน่อยๆ คุณจะหัวร้อน หัวอารมณ์เสียได้บางคนนะคะ วัยนี้เขาถึงให้ไปนั่งสมาธิไปสวดมนต์นะคะ เพราะว่าจะทำให้คุณแบบมีสติมากขึ้นใจเย็นมากขึ้นอะไรประมาณนั้น อันนี้เป็นความเชื่อนะ แล้วแต่ศาสนาใครก็ทำศาสนานั้นแหละนะคะ อืม ก็ประมาณนี้เรื่องที่จะมาฝากกันในวันนี้มันก็ค่อนข้างจะยาวเนาะ ก็ลองดูว่าคุณตรงกับข้อไหน มันไม่ใช่ข้อดีข้อเสียอะไรหรอกนะคะ มันเป็นข้อที่ว่าเรารู้จักและสังเกตตัวเองว่าเรา พอเราอยู่ในเลเวลของอายุเท่านี้แล้วเนี่ย คุณเปลี่ยนแปลงไปในทิศทางไหน เปลี่ยนแปลงไปในทิศทางที่ดีขึ้นไหมนะคะก็จริงๆแล้ว สี่สิบ อัพเนี่ยไม่ใช่ ไม่ใช่วัยชรานะ มันเป็นวัยที่คุณได้เรียนรู้อีก อีกมุมหนึ่งของตัวเอง อีกด้านหนึ่งก็ได้ ถ้าคุณมองโลกในแง่ดี จะรู้ว่าเออชีวิตมันก็มาถึงจุด มาถึงจุดเปลี่ยนนะคะ บางคนก็อาจจะไม่ได้เปลี่ยนแปลงอะไรมาก อาจจะไม่เห็น แต่บางคนก็เปลี่ยนไปเลยหน้ามือเป็นหลังมือไปเลย แล้ว แล้วการใช้ชีวิตที่ที่มันเปลี่ยนแปลงไปแบบหน้ามือเป็นหลังมือ คุณต้องทำยังไงอะแบบให้มันปรับตัวให้เข้าเข้ากับการเปลี่ยนแปลงของของช่วงวัยอายุคุณด้วย แล้วก็ของช่วงวัยของคนรอบข้างด้วย ที่เขาก็จะเปลี่ยนไปเหมือนกัน คุณจะถูกลดทอนความสำคัญลง คุณจะถูกมองข้ามมากขึ้น นะ แต่มันอยู่ที่ว่าคุณทำอะไรนะคะ คุณทำอะไร คุณอยู่ในสถานะอะไรในสังคม ในครอบครัว นะ ถ้าคุณยังเป็นผู้นำครอบครัวอยู่ อาจจะไม่ได้ถูกลดสถานะอะไรลงไปมาก แต่ถ้าคุณไม่ไม่ได้มีไม่ได้เป็นเฟืองที่สำคัญในครอบครัว คุณก็อย่าไปคิดมาก อย่าไปน้อย อย่าไปวิตกว่าเขาไม่ให้ความสำคัญของคุณ เพราะว่ามันเป็นไปตามวัย นะคะ เหมือนเหมือนที่เคยแชร์ของ คลิปอะไรที่เขามีพูดไว้ว่า พอคุณแก่ขึ้นนะคะ ความสำคัญของคุณ ก็จะถูกลด คุณค่าลง ลดความสำคัญลงอะนะคะ แต่คุณต้องห้ามลด ใครจะลดคุณค่าของคุณก็ตาม แต่คุณจำไว้นะว่า เอ่อ